สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราพามาดูหน้าไม้โบราณนั่นเองดู ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับท่านผู้ชมก็คือกลับมานะฮะผมปีใหม่นะครับวันหยุดนะก็กลับมาที่บ้านเกิดนะครับท่านผู้ชม นี่พามาดูหน้าไม้อีกแล้วนะดู เป็นแบบโบราณครับไกลแบบนี้เลย ง่ายๆเนี่ย กดขึ้นปุ๊บมันก็จะ ลั่นสายไปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสายให้ดูก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ค่อนข้างที่จะตึงเลยดูดิ เนี่ยถ้าปล่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วท่านผู้ชมดูสิมันนานแล้วไง กลัวหักจังเลยอ่ะดูดิ มันนานแล้วไง มันเป็นส่วนเปลือกไม้นะฮะท่านผู้ชมดู โอ้โห อันตรายนะเนี่ย มันเป็นส่วนเปลือกไม้ครับน่าจะไม่เป็นไรหรอก เป็นไกที่แบบทำง่ายมากเลยนะครับตัวนี้ตอกสลักหรือเป็นน็อตก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ตะปูก็ได้นะฮะเนี่ยตัวเนี้ย เป็นหน้าไม้นะครับ วันนี้จะมาทดสอบยิงให้ดูด้วยนะครับท่านผู้ชม ส่วนลูกของเขานะครับผมนี่ สมัยก่อนเขาจะใช้เป็นใบตาลนะครับตัวเนี้ยตัวปีกมันจะใช้เป็นใบตาล แต่ว่าผมลองใช้ใบตาลแล้วแต่ว่าคือมันไอเนี้ยครับท่านผู้ชมมันหักง่ายนะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้สายรัดกล่องนะครับ นี่เยอะเลย ยาวด้วยนะครับคือมันต้องใช้ลูกดอกยาวๆนิดหนึ่งนะครับผมมันถึงจะไปไกลแล้วก็เร็วแรงด้วยนะฮะแล้วแม่นยำด้วยนะครับถ้าลูกดอกมันสั้นเกินไปความแม่นยำก็น้อยนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็ต้องดัดให้มันตรงที่สุดเลยนะฮะ เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองยิงกันนะฮะ เป็นเป้ากล่องนี้นะครับท่านผู้ชมจะมาลองดูนะฮะ
เดี๋ยวยิงเลย
ไม่รู้จะแม่นหรือเปล่าถ่ายด้วยเล็งด้วยเนี่ย แม่นยำครับท่านผู้ชมไปดูกันเลยครับ ไม่ได้ยิงนานก็ยังแม่นเหมือนเดิม นี่ไง เต็มเลยครับนี่เต็มเต็มเลย ไม่ต้องเล็งอะไรมากนะครับท่านผู้ชมก็คือ มองที่เป้าอย่างเดียว แล้วก็รั้งไว้นิดหนึ่ง ก็ยิงเลยครับ นี่ ทะลุเลยนะฮะนี่ดู ลูกดอกใช้ยาวๆนะครับ ลูกมันจะได้แบบ ไปไกลแล้วก็แม่นยำเวลา ใช้ล่าสัตว์อย่างเงี้ย มันจะได้ติดเหยื่อนะครับ คือถ้ามันสั้นไปเนี่ยมันมีโอกาสหลุดไง โอเค นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ผมไม่กล้าถ่ายนานเท่าไหร่เพราะว่ากลัวคลิปติดเหลืองนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าใช่กดแชร์นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ